เอาชิมเบิ้งมาอะไร ชิมชิมอีกรอบนึงชิมโชว์กล้อง
ถ้าว่า ชิมโชว์ก่อน
อย่าเอาตอนใหญ่นะเดี๋ยวมันหมด <laughs> อย่าเอาตอนใหญ่นะเดี๋ยวมันหมด
อืม
อร่อยไหม
สุดยอด
อร่อยไหม อร่อยจริงๆเลยยายว่ามันอร่อยจริงๆเนาะ
อืม
เนี่ยต้องยำแบบนี้ใส่ใส่นั่นมันไม่อร่อยใส่วุ้นเส้นอะไรด้วยมันไม่อร่อยเนาะ
ไม่เลอะไม่ชอบกินอ่ะ ไม่ชอบใส่วุ้นเส้นอ่ะ
อืม เอาเนี่ยเอาได้นี่เลยเนาะมันไม่เลอะเนาะกินแม่งในนี่เลยเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ พอแล้ว เออใส่อันนี้
สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้า เมียฝรั่งชนบทมาเลยจ้าเพื่อนๆ ทำอาหารฝรั่งนะคะวันนี้ทำอาหารฝรั่งเลี้ยงแขกอันนี้ก็เมนูนี้ยายก็เคยทำให้ดูบ่อยๆนะน้ำมัน ผัดใส่กระเทียมนะพอดีแขกไม่กินกระเทียมเราก็ไม่ใส่นะคะ เพราะแขกไม่กินกระเทียม เวลาทำอาหารเลี้ยงแขกต้องคอยระวังด้วยนะเพื่อนๆ ฝรั่งบางคนเขาไม่กินกระเทียม หอมใหญ่ มีอะไรก็ใส่ไปนั่นแหละเพื่อนๆ พริกหยวก พริกหวานนั่นแหละ มีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่เนาะ มะเขือเทศ เห็ด ทีนี้ก็ปรุงรสไป เกลือพริกไทย กุลาชภาษาเยอรมันเขาเรียกกุลาชเราก็ตุนให้มันเปื่อยๆไปนี่เนาะ ปรุงรสก็เกลือพริกไทย เกลือพริกไทยใส่รสดีไปหน่อยนึง เสร็จเรียบร้อย ใส่นั่นด้วยนะคะซอสมะเขือเทศนะคะ เขาก็มีผงของเขาแต่ยายไม่ใส่ เนี่ยจะมีผงแบบนี้ ใส่ไปนิดนึงก็ได้ไหนๆก็เปิดแล้ว นี่ เนาะใส่ จริงๆห่อหนึ่งสำหรับหมูครึ่งกิโลแต่ว่าใส่นิดเดียว นะ เราเอาน้ำมาใส่หน่อย เราผัดให้มันแห้งๆก่อนแล้วค่อยใส่น้ำ ตุ๋นให้มันเปื่อยแล้วพวกผักตรงนี้มันก็จะ เรียกว่าอะไรจะเละแล้วมันก็จะเป็นน้ำน้ำซอสแล้วมันก็จะอร่อยนะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยเติมทีหลังไอ้ซอสมะเขือเทศเนาะให้พวกนี้มันเปื่อยก่อน เติมน้ำนะคะทีนี้ นี่ ตุ๋นเข้าไป ให้มันเปื่อย นี่นะคะเราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆนะให้มันเปื่อยเราก็ปรุงรสตามใจชอบยายก็ไม่รู้หรอกเขาปรุงอะไรเราก็ทำไปตามใจเราชอบเดี๋ยวให้มันเปื่อยยายจะใส่ซอสมะเขือเทศแล้วก็ชิมรสแล้วก็มาทำอันเนี้ยมันฝรั่ง มันฝรั่งยัดไส้ ก็เขาก็จะกิน อันเนี้ยกับอันเนี้ยเนาะเขาไม่ได้กินข้าวแบบเรา แต่ส่วนมากฝรั่งเขาทำ นี่ไงของเขา อันนี้คือมันฝรั่งบดนะคะ ซื้อมาสำเร็จรูปบด ดิบกับสุกเนี่ยเขาทำกลมๆอย่างนี้เขาก็จะสอด เขาก็จะสอดไส้แค่ขนมปังนะข้างในแต่ว่ายาย ไม่เอายายใส่เจียวหอมไปด้วยมันจะได้หอมๆเนาะเนี่ย หอมใหญ่เจียวแล้วก็ใส่ มันฝรั่งลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็เอามาใส่ไส้ นะคะ เหยาะเกลือไปนิดนึงให้มัน มีรสชาติหน่อยเนาะ นี่เนาะเพื่อนๆยายเคยทำให้ดูบ่อยแล้วเนาะ ส่วนมากก็อย่างนี้แหละ เราทำกับข้าวอย่างอื่นไม่เป็น ของฝรั่งเราไม่กินอาหารฝรั่งอันนี้ทำอย่างเดียวนะไม่เคยกินนะจะบอกให้ <laughs> ไม่เคยกินนะ ทั้งอันนี้ทั้งทั้งไอ้นั่นน่ะไม่เคยกินหรอกทำให้แต่เขา ส่วนเราเองกินอาหารไทย นี่เสร็จแล้ว เราก็เอาไปต้มนะคะ ต้มยี่สิบห้านาทีในน้ำเดือด แล้วแต่ลูกเล็กลูกใหญ่บางทีก็ยี่สิบเนาะ นี่ เสร็จแล้วก็รอต้มอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะอันนี้ก็คือกะหล่ำสีม่วง ที่ยายทำเนาะที่ยายเคยทำให้ดูแล้ว ใส่น้ำส้มสายชูน้ำตาลเกลือ แอปเปิ้ลลงไปในนี้นะคะ นี่อันนี้ก็ จะได้แล้วก็ปิดไว้ นะ นี่ เราก็จะมากินคู่กัน เนาะ โรดเครา กินขนมเค้กเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะทำการ ทำกับข้าว รอบเย็นนะคะ ทำกับข้าวรอบเย็นเดี๋ยวจะยำนะคะของไทยยำอย่างเดียวก็พอเนาะติกินตำไหม ไม่กินหรอกเนาะตำตรงตำแตงอะไรเขาอะไรกันเนี่ย ข้าวหอมมะลิหอมมะลิ
หงเยอะปะ พอไหม
หอมมะลิ
พอไหม
อู้เรากินด้วย
เนี่ยแกกินด้วยป่ะ
ผัดไหมไม่ต้องผัดหรอกเนาะอีกอู้มันเหลือมันจะเป็นไรแล้ว
เอาฉันไม่รู้ว่าใส่น้ำขนาดไหนเขาแก
ใช่ใช่น้ำขนาดไหน ทำไมบอกว่าจะหุงให้ฉันเอา
เขาอะไรแก มาล่างเลย
เอาไว้ใส่ ข้าวมะลิเรียกแกใส่ฉันไม่เคยรู้เท่าไหร่หรอกฉันก็กะกะเอาเปิดคลิปทิ้งไว้นี่นะ
ลาลาลา
เฮ้ยมาลัยนะคะนี่
มาอะไรมาอะไรเลย
มาลัยมาทำกับข้าวมาลัย ตำส้มตำให้กินหน่อยสิ <laughs> กินไหมส้มตำตำแตงไหมอะ เดี๋ยวก่อนนะ วุ่นวายหน่อยนะคะจะวุ่นวายหน่อยนะคะ เทไปอีกพอค่ะอึนี่ ลงแล้วมันน้อยโพด ยำนะคะยำปลาหมึกนะคะ ยำปลาหมึกแซ่บๆยั่วๆนะคะจะวุ่นวายหน่อยนะคะ ยำปลาหมึกนะคะ นี่นะคะยำปลาหมึก เมื่อไหร่จะกินยำปลากระป๋องยำปลาหมึกวันนี้เมนูยำยำนะคะยำปลาหมึกยำปลากระป๋องนะคะ โอ้ยมาลัยเอ้ย เอาชิมบ้างมาลัย
ชิมชิมอีกรอบนึง
ชิมโชว์กล้อง
ชิมโชว์กัน
อย่าเอาตอนใหญ่นะเดี๋ยวมันหมด <laughs> อย่าเอาตอนใหญ่นะเดี๋ยวมันหมด
อืม
อร่อยไหม
สุดยอด
อร่อยไหม อร่อยจริงๆเลยยายว่ามันอร่อยจริงๆเนาะ
อืม
เนี่ยต้องยำแบบนี้ใส่ใส่นั่นมันไม่อร่อยใส่วุ้นเส้นอะไรด้วยมันไม่อร่อยเนาะ
ไม่เลอะไม่ชอบกินอ่ะ ไม่ชอบใส่วุ้นเส้นอ่ะ
อืม อืม เอานั้นเอาในนี้เลยเนาะมันไม่เลอะเนาะกินแม่งในนี่เลยเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ พอแล้ว เออใส่อันนี้แหละ
อืมเพราะว่า
ยุ่งยาก
โอ้อร่อยอร่อยจริงๆ
อืม
ไว้ที่อื่นก่อน
<laughs> ยกหมด
เอามาลัยจะกินยำปลากระป๋องเดี๋ยวทำยำปลากระป๋องก่อนนะ
อันนี้เทใส่แล้วใส่จาน
เอาวุ่นวายวุ่นวายเดี๋ยวเอายำปลากระป๋องก่อนนะ โอ้ย
<laughs> มองไม่เห็นไหม
ใส่ไปอีก
โอ้
โอ้ยพ่ออะไรใส่ไปเยอะๆเลยทำตั้งเยอะเลยใส่แค่สี่ชิ้นบ้าเหรอ
โอ้พอพอ บ้าหรือสี่ชิ้นสองสี่หกแปด อืมทำเสร็จ
อุตส่าห์ทำมาตั้งเยอะใส่แค่
พอแล้ว
ให้มันดูสวยงามหน่อยสิ
โซ่เสยจุกีคีคันจีโซ่เสยเยอะ
เสียชื่อเยอะแต่หมดใส่ไปอีก
พอพอพอ
ดูสิมาเลย
ทำอะไรเยอะแยะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พอแล้ว
พอแล้วเหรอโอ๊ยพอพอพองั้นก็พอน้ำเอาอะไรนักหนาน้ำเอาไว้ตรงนี้ก่อน
เออ เออ เอา
ตักไอ้นู้น เปิดคลิปไว้ก่อน
ฮะ จับอะไรอ่ะ ยกไปเลยใช่ไหม
โอ้ยเพิ่งเอาไปพร้อมกันเลย
เตาแกเนี่ยร้อนอันนี้กูเลิศ กูเลิศตักให้ลูกค้า
ก็ตักไว้นี่เดี๋ยวค่อยราดเอาดี เดี๋ยว
มันกินอะไรไม่รู้
ยังเปิดกล่องไว้เนาะเก็บไว้ก่อน ปรอเอ็นมุด
Ihr schwätzt beim Reden, wir schwätzen beim Arbeiten.
คอ นี่ฮะมาลัยนะคะมาลัยโอ้โหเข้าใจทำนะคะ
อืม
ยำปลาหมึกยำปลากระป๋อง โอเคลูกัสคำใครสู้
Komm, Lukas, Essen gibt's jetzt.
อืมกิบเอเซนเย็น
Es gibt's Essen jetzt.
รอลาเด้อ
Endlich was.
โอ้โห
Oh, oh, oh.
Ich will Hühnchen braten, aber ich hab nicht mehr. Dann Lukas, er hat gesagt, er essen hier, dann okay.
Okay.
Ja.
Willst du einen haben, Lukas? Darfst du das? Was denn, Junge? Darf er ja oder nein? So.
Ja.
<laughs>
โอเค Gulasch hier Gulasch und
Okay.
Der ist ein cooler Lukas.
nimm nimm
Ich esse eine Roulade, mehr ist es nicht.
Ja, kann essen Roulade oder Gulasch, kann alles essen, kein Problem. Schmeckt.
Ja, lieber, schmeckt.
Mm.
Guten Appetit.
Guten Appetit.
Mach's alleine. Ich esse eine Roulade und dann
Mm.
alles gut.